พลพรรคนักปรุง plus
สนับสนุนรายการโดย
แป้งซาลาเปาตราระฆังชมพู แป้งซาลาเปาคุณภาพสูงมาตรฐานสากล วันนี้เราจะมาทำซาลาเปาแป้งนุ่มๆอร่อยๆกันนะครับ ที่สำคัญซาลาเปาสูตรนี้มากับสังขยามันม่วงด้วยครับ ในการทำแป้งซาลาเปานะครับ เราจะต้องใช้เวลาในการพักแป้งอยู่ 30 นาทีไม่มากนะครับ ในสูตรของเราเราก็จะมีน้ำอุ่นนะครับ แค่น้ำอุ่นๆก็พอนะครับ ไม่จำเป็นต้องร้อนครับ ตามด้วยยีสต์ครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายครับซาลาเปาที่ดีนะครับ แป้งจะต้องนุ่มอร่อย แล้วก็มีสีที่ขาวสวยนะครับ เวลาที่เราพักให้เย็นลงเนี่ยรับประทานแล้วไม่เหนียวนะครับ ยังต้องนุ่มเหมือนเพิ่งนึ่งใหม่ๆนะครับวันนี้พลเลือกใช้แป้งซาลาเปาตราระฆังชมพูครับ แป้งตัวนี้ครับเนื้อละเอียดโปรตีนต่ำซึ่งการที่เขาโปรตีนต่ำเนี่ยครับเป็นคุณสมบัติที่ดีของการทำซาลาเปานะครับ จะทำให้แป้งนุ่มฟูแล้วก็ไม่เหนียวนะครับ อย่างที่พลบอกครับ สูตรนี้เวลาที่เราพักให้เย็นลง รับประทานก็ยังอร่อยนะครับ ที่สำคัญแป้งตัวนี้ครับใช้ในโรงงานซาลาเปาทั่วประเทศเลย แล้วก็ในโรงแรมระดับ 5 ดาวรวมถึงร้านอาหารจีนระดับ 5 ดาวก็ใช้เช่นเดียวกันครับตวงแป้งนะครับร่อนกับผงฟูแล้วก็เกลือครับ วันนี้เราใช้ 250 กรัมครับ ใส่ลงไปในส่วนผสมของน้ำที่มียีสต์ครับผม ตามด้วยน้ำมันรำข้าวครับ คนส่วนประกอบให้เข้ากันครับ พอเริ่มเข้ากันแล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนมาใช้มือนวดครับ คลุมนะครับด้วยฟิล์มถนอมอาหารครับ แป้งตัวนี้ไม่ต้องพักนานนะครับ 30 นาที ซึ่งในระหว่าง 30 นาทีนี้ เดี๋ยวเราจะไปทำสังขยามันม่วงกันครับ สังขยามันม่วงของพลวันนี้นะครับพลใช้ผงสังขยามันม่วงสำเร็จรูปของโกดีครับ มีแค่ซองนี้ซองเดียวกับกะทิ 240 กรัม เท่านั้นก็ทำสังขยาได้แล้วครับนำกะทิ 240 กรัมตั้งไฟให้พออุ่นครับ ใส่ผงสังขยามันม่วงสำเร็จรูปลงในชามผสมครับ พอกะทิเริ่มเดือดยกออกจากความร้อนครับ ใส่ตามลงไปเลยครับ คนให้เข้ากันดีนำส่วนประกอบมาตุ๋นบนหม้อน้ำร้อนอีกทีครับ ข้นดีแล้วนะครับคนยกออกจากความร้อนนะครับ ทำให้เย็นลงโดยการหล่อในชามน้ำแข็งครับ หลังจากที่เขาเย็นลงแล้วนะครับ เพื่อนๆลองชั่งน้ำหนักดู เสร็จแล้วก็หารด้วย 12 เราจะทำซาลาเปาทั้งหมด 12 ลูกนะครับ อาจจะวางบนจานที่รองด้วยฟิล์มถนอมอาหารหน่อยก็ได้นะครับ จะได้ไม่ติดครับ แล้วก็นำไปแช่แข็งสักประมาณ 5 นาทีครับ แป้งของเราพรูฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชั่งแบ่งนะครับ ก้อนหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 35 กรัมนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ฟิล์มพลยังแปะไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเวลาที่เราชั่งเสร็จแล้วเราไม่อยากให้เขาแห้งนะครับ เราก็จะนำกลับมาใส่ไว้ในนั้นก่อน แบ่งแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรานำไส้ของเราที่พักไว้ในช่องแข็งออกมาได้เลยครับ เราขึงแป้งนะครับ เล็กน้อยครับผม คลึงให้เป็นแผ่นกลมครับ นำไส้สังขยามันม่วงที่เราพักไว้นะครับ วางลงไปตรงกลางครับ ห่อครับผม เสร็จแล้วนะครับ คลึงเบาๆครับ วางลงบนกระดาษครับผม จัดเรียงลงไปในลังถึงเลยครับ พอจัดเรียงเสร็จแล้วนะครับพลปิดฝาครับ เพื่อไม่ให้แห้งครับ วางห่างกันเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเขาจะขยายตัวครับ ต่อมานะครับเราก็จะแต้มสีครับ อันนี้เป็น option นะครับพลก็ใช้สีม่วงนะครับ สีผสมอาหารใช้ปลายไม้ครับนี่ครับแตะๆบางๆนะครับ ในการที่เราจะให้แป้งขึ้นตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เทคนิคง่ายๆในวันนี้ก็คือว่าเราไม่ต้องพักนานครับ ใช้เวลาแค่ 10 นาที น้ำในหม้อต้มเนี่ยนะครับ เมื่อกี้เดือดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เราจะปิดไฟครับผม เช็ด น้ำที่อยู่ในฝาออกให้หมดนะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือวางซาลาเปาลงไปครับ วางผ้าลงไปแบบนี้นะครับ เราก็จะพักแป้งนะครับให้พองตัวนะครับ ด้วยไอ้น้ำด้านในใช้เวลา 10 นาทีครับเปิดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวซาลาเปาเราก็จะพองขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวพลจะต้องตั้งน้ำร้อนให้เดือดอีกครั้งหนึ่งครับ น้ำกลับมาร้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับพลก็จะเช็ดฝานำขึ้นนึ่งเลยครับลดไฟเป็นไฟกลางก็พอครับ เราจะนึ่งเป็นเวลา 9 นาทีครับซาลาเปาของเราร้อนๆนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ข้อดีของซาลาเปาที่ทำจากแป้งระฆังชมพูนะครับ เวลา เขาเย็นตัวลงนะครับ ก็ยังรับประทานแล้วยังนุ่มอยู่แป้งไม่เหนียวนะครับซาลาเปาสูตรนี้ถ้าเราเสิร์ฟอุ่นๆร้อนๆเนี่ยครับตัวสังขยามันม่วงจะไหลออกมาเป็นเหมือนลาวาเลยนะครับ แต่ถ้าทานตอนที่มันอุณหภูมิห้องอร่อยไม่แพ้กันครับซาลาเปาเนี่ยหลายๆคนก็รับประทานเป็นอาหารคาวนะครับ แต่พอเป็นสังขยามันม่วงแบบสูตรที่พลทำแบบนี้นะครับ จะคาวจะหวานจะเป็นอาหารว่างก็อร่อยได้ทั้งวันครับ
พลพรรคนักปรุง plus.